คือถ้ามาซื้อหมอนกับแก๊งหำหวานแล้วนะครับผมแฟนคุณในคืนนั้นหนุนคืนแรกรับรองได้เลยว่า หวาน
โอ้ ไอ้ดีป่ะเนี่ย
ผมจะบอกให้ว่าชื่อแก๊งผมอ่ะไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะพี่
ครับ
ชื่อแก๊งอะไรนะ หวานอีหลีจะบอกให้ ไม่ว่าจะเป็นนุกธนดลแก๊ปเปอร์พีค น้องแจ็คอ่าแจ็คกี้ณัฐวุฒิ
ครับ
ไปเอา
เอาแม่นด้วยป่ะ ไม่ใช่มั้งพี่ว่า
ไป ไปคุณหวานไหม
หวาน
เหรอ
อุ้ยโทษครับ
คุณวิคุณจะทำเสียงแบบนั้นสิผมแพ้แล้วคุณคุณหวานไหม คุณหวานไหม
เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดู
โชว์ดีๆโชว์ดีๆ เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
หวานไรบ่ฮะ หวานไรบ่ เฮ็ดโจ้อะไรเฮ็ดโจ้อะไร
โอ้
เออ
โอ้ชีเว้ย